เขมรเศร้า ชาวโลกไม่รู้จักประเทศแคนโบเดียนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้คุณป้าจะมาเล่าให้ฟังนะ มีเรื่องที่ น่าสมเพชเวทนาประเทศข้างบ้านเราจริงๆนะคะ สืบเนื่องมาจาก มีสมาชิกในกลุ่มนะAWCC เนี่ยเขาก็แชร์โพสต์มาโพสต์หนึ่งเป็นโพสต์ของทางเพจประเทศข้างบ้านของเรานะ ชื่อเพจว่า World Knowledge นะคะ ความรู้คู่โลกอะไรประมาณเนี้ยโลกแห่งการเรียนรู้อันนี้โลกแห่งความรู้อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ทางเพจเนี้ยเขาก็ได้โพสต์นะคะว่าเขาเนี่ย นักเรียนเมืองนอกนะอาจจะเจออะไรมากมาย นักเรียนที่จากประเทศ3 นาฬิกาเนี่ยนะคะ ถ้าไปเรียนเมืองนอกอาจจะเจออะไรมากมาย เขายกตัวอย่างว่าบ่ายเนี่ยเขานั่งคุยกับเด็กชาวลาว เรียนทักษะเศรษฐศาสตร์ด้วยกัน เขาถามผมว่ามาจากไหน ผมบอกเขาว่ามาจากกัมพูชา เขาทำหน้าสงสัย แบบและพูดแบบกัมพูชา เขาบอกว่าเหมือนที่เคยเป็นแบบมันไม่เป็นที่รู้จักในยุโรปหรือแม้แต่คนเอเชีย ก็ยังไม่รู้ นี่นะคะ นี่คือความ ช้ำ ความเศร้า ความแบบ อะไรที่แบบ น่าเวทนาเหลือเกินนะ ไม่เป็นที่ในรู้จักของโลกนะ แม้กระทั่งอาเซียนด้วยกันบางคนยังไม่รู้นะคะ และเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณป้าจะพูดให้ฟังว่ายังไงรู้ไหม เป็นเพราะตัวเองเนี่ย ไม่นำเสนอความเป็นตัวตนของตัวเองไงคะนะประเทศชื่อก็เปลี่ยนไปไม่รู้กี่ครั้งกี่หนนะ เดี๋ยวก็กัมพูชา Republic เดี๋ยวก็กัมพูชา อะไรสารพัดอย่างล่ะ สาธารณรัฐกัมพูชามั่งกัมพูชาประชาธิปไตยมั่ง และตอนนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ เคมโบเดีย อย่างนี้นะ ก็เลยไม่เป็นที่รู้จักไม่เป็นที่จดจำของชาวโลก เกี่ยวกับโพสต์นี้นะก็มีนักเรียนนอกของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ เข้ามาพูดคุยกันเยอะเหมือนกันแหละว่าเขาไม่เป็นที่รู้จัก อันนี้คุณป้าจะยกตัวอย่างให้ฟังนะ เมื่อประเทศข้างบ้านเราเนี่ยไปเอ่ยชื่อของตัวเองใน เว็บหรือเพจต่างๆ ที่เป็นสากลที่ทั่วโลกเนี่ย เวลามีคนถามว่า ประเทศของคุณอยู่ไหนนะ3 นาฬิกาก็จะรีบ ขาดไทยไม่ได้เลยนะคะ ต้องเป็นกระโดดเป็นเห็บเลยเกาะเลยทันทีบอกว่าประเทศฉันเนี่ยอยู่ใกล้ๆประเทศไทย เธอรู้ไหมเนี่ย ถ้าเธอไม่รู้จักเธอต้อง รู้ว่าถ้าเธอรู้เวียดนามรู้ว่าจากไทยอยู่ตรงไหนประเทศฉันน่ะอยู่ตรงกลางประเทศคุณนั่นแหละ ไอ้ประเทศเหล่านั้นนั่นแหละหรือฉันก็อยู่ใกล้ประเทศไทยเนี่ยนะทุกสิ่งทุกอย่างกระทั่งชี้ location ยังจะต้องเอามาอิงอาศัยไทยอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างแหละเสื้อผ้าอาหารวัฒนธรรม แต่ พอมาอิงไทยเนี่ยไม่ได้พูดนะว่าตัวเองเนี่ยมาเกาะไทยกลับพูดว่าตัวเองเป็น original นะไทยนี่แหละไปขโมยของเขาไทยนี่แหละก๊อปปี้ของเขา เดี๋ยวนี้ไปดูเถิดสูตรอาหารไทยที่ทำลงกันใน YouTube นะคะเต็มตอนนี้นะเพื่อนบ้านเราก๊อปไปลงหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะมีลูกเพจคนหนึ่งเอามาให้ดูนะเพจคนนี้น่ารักมากเนาะชื่อน้องซินเวอร์วูฟนะก็ เขาเอามาให้ป้าดูว่าเนี่ยดูอีแคมสิแคมเหม็นเนี่ยมันทำสูตรสอน ข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะ บางเพจก็สูตรสอนอาหารไทยขนมจีนมีเนี่ยทำตำรับอาหารแล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองเป็น original เป็นสูตรอาหารเห็นข้าวเหนียวมะม่วงไทยเราดังหน่อยนะคะ Mango sticky rice ดาวเนี่ยนะคะดังปุ๊บนะต้องรีบเอามาเคลมนะ ส่วนมากก็ พูดตรงๆข้าวเหนียวมะม่วงประเทศไทยเราเนี่ยแทบจะทำเป็น ทุกคนนะ ถ้าอาหารส่วนไหนที่มันเป็นอาหารประจำชาติอาหารพื้นถิ่นแท้ๆเลยเอาคนมาสัก100 คนเนี่ยส่วนมากจะทำเป็น 80% แต่ถ้ามันไม่ใช่เอามาสัก100 คนอาจจะทำเป็นแค่5 คนเท่านั้นเนี่ยนะคือการพิสูจน์ให้รู้ว่าอันไหนคือของชาติไหนแน่ๆนะลองมาดูลองให้เราดิให้เราไปทำพิซซ่าดิเอาไป100 คนเนี่ยจะมีคนทำได้ถึง5 คน10 คนหรือเปล่านะแต่ถ้าให้เอาคน ไทยเนี่ยมาแกงกะทิมาต้มยำหรือว่ามาทำพะแนงหรือมาทำ ข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียวน้ำกะทิน้ำทุเรียนลอดช่องเนี่ยลองดูได้เลยนะ100ทำเป็น80แล้วอันนี้คือการยืนยันว่าสิ่งนั้นคือของชนชาตินั้นจริงๆนะไม่เชื่อลองไปจับ อีพวก3 นาฬิกามาเลย100 คนนะให้มันทำข้าวเหนียวมะม่วงสิดูสิมันจะทำได้ถึง5 คนไหม และทีนี้เราก็มาพูดกันต่อนะคะเกี่ยวกับเรื่อง ที่ข้างบ้านเราเนี่ยไม่เป็นที่รู้จักในสายตาชาวโลกแม้กระทั่งลาวเองยังปฏิเสธเลยว่าโอ้ฉันไม่รู้จักเลยประเทศของคุณอยู่ส่วนไหนของโลกซึ่งมันทำให้น้องแคมเหม็นเนี่ยโอ้โหช้ำอกช้ำใจถึงขนาดต้องมาโพสต์ไว้ในเพจเลยแล้วก็เป็นที่คนไทยก็ได้เอาไปแชร์กันทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ในเพจของ น้องแคมเขานะคะว่าเขาพูดคุยกันเรื่องนี้ยังไงในเมื่อประเทศเขาไม่เป็นที่รู้จักในนานาชาติเขาจะพูดว่าไงนะคะ เริ่มที่คอมเมนต์แรกเลยของเป็นผู้เขียนนะเป็นเจ้าของเพจเป็นแอดมินนี่แหละเขียนว่าเจอบ่อยนะแบบนี้เขียนและโพสต์ครั้งเดียวมารู้จักประเทศแต่ละต่างประเทศของเรารู้จักเราดีแค่ไหนที่นี่เรามีวัดอังกอร์วัดด้วยถ้าจะยืนยันต้องบอกเขาว่ารู้จักอังกอร์วัดหรือไม่ถ้าคุณรู้นั่นแหละกัมพูชาโอ้โหนะคะ วัดอังกอร์เป็นสัญลักษณ์สิ่งเดียวนะที่ภาคภูมิใจแล้วก็ยึดโยงคนประเทศนี้แล้วก็พร้อมจะเอาไปอวดสู่สายตาชาวโลกชาวโลกมี 7,000 ล้านคนนะมีคนรู้ถึง 5 ล้านคนหรือเปล่าไอ้วัดอังกอร์นี่นะคะแต่ถ้าไปถามเรื่องวัดอรุณสิ ดัง ทั่วโลกนะคนไทยเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากนะแค่บอกว่าไทยแลนด์เขาก็ต้มยำกุ้งเนี่ยโอ้โหแค่นั้นแหละคนรู้จักแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะไม่เหมือนประเทศข้างบ้านพอถามว่า where is your locate พูดปุ๊บนะต้องอ้างอิงทันทีว่า ฉันอยู่ติดกับประเทศไทย ทีนี้เราก็มาฟังคอมเมนต์นะก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ของผู้เขียนหรือเจ้าของเพจนะแอดมินเนี่ยนะคะก็ถามว่าอ้าวเรียน ลาวมาเรียนกี่วันไม่รู้จักเขมรสักคน จะเรียนกี่วันแต่เขาอาจรู้จักแล้วเขาก็อาจทำเป็นไม่รู้จักนะคะเพราะว่าเขารังเกียจไงคะ ค่ะคนนี้มาถามแอดมินว่าคุณเป็นนักเรียนหรือไม่แม้ไม่ใช่นักเรียนแต่รู้และฟังผ่านโซเชียลมีเดียที่โฆษณาเกี่ยวกับอาเซียนถ้าอยู่ในที่ที่ไม่ก้าวหน้ายังมีทีวีให้ดูมีสื่อต่างประเทศเรื่องไหนไม่ออกอากาศบางครั้งอย่ามัวแต่โพสเรียกร้องความสนใจใช้ประเทศชาติตัวเองทำให้เผ่าพันธุ์ตัวเองอับอายอย่า หวังว่าคนอื่นจะให้ความสำคัญกับเราถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองหยุดได้หยุดเลิกเรียนเรียนไปก็ไร้ประโยชน์ขนาดนั้นอ๋ออันนี้มาทำตำหนินะคะว่า ถ้าเราไม่เป็นที่รู้จักในชาวโลกเนี่ยก็ให้เงียบๆไว้นะอย่ากระตกกระตากไปเดี๋ยวมันจะทำให้นำความอับอายมาสู่ประเทศตัวเองว่าเป็นไม่เป็นที่รู้จักของชาวโลกเนี่ยสันดานของพวกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละค่ะนะพออะไรเป็นความจริงนะรับไม่ได้จะต้องให้เงียบปากไว้นะเหมือนพระพุทธรูปนี่แหละพอไม่สวยก็จะพูดเงียบๆไว้เดี๋ยวเสียมมันหัวเราะเยาะอันนี้ก็เหมือนกันยังไม่ทันละเสียมรู้แล้วเสียมรู้แล้วนะคะ คนนี้ก็เลยคนไทยคะก็แสบจริงๆก็ไปตอบว่าเธอจะไปพูดเรื่องคำอื่นทำไม ก็บอกไปแล้วก็จบบอกว่าคอมเมนต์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 โอ้โหพิมพ์มาเยอะมากกดไลค์ให้คอมเมนต์นี้สักหน่อยหนึ่ง <laughs> โอเคนะ พิมพ์ใช่ไม่ต้องไปพูดมากหรอกบอกเขาไปคำเดียวคอมเมนต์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 แค่นั้นเอง คนนี้บอกว่าฉันไม่ได้โกหกสักคำพูดจริงคนไทยก็เจอแบบนี้ใหม่บ่อย คนไทยเหรอเจอแบบนี้บ่อยนะเห็นไหมในที่สุดก็ต้องลากคนไทยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ เรื่องที่แบบว่า เวลาผมพูดผมใช้ภาษาไทยอังกฤษครับพี่อ้าว ทำไมอ่ะ คนนี้บอกว่าอ้าวคุณไปโตที่โตเกียวแค่จะบอกว่าเป็นกัมพูชาพูดภาษาญี่ปุ่น กินข้าวที่เจดีรู้จักเราดีมีนักเรียนลาวไทยหนึ่งคนในบ่อน้ำฉันไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคุณได้อ๋อประมาณว่าคนพูดเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วจะมาบอกว่าเป็นกัมพูชา ไม่สามารถยอมรับได้นะประมาณว่าคิดว่าไปใส่ร้ายเขาได้เลยว่าเพจเนี่ยเป็นเพจ ดักอะไรอย่างนี้นะโจมตี คนนี้บอกว่าตามความเข้าใจนะแอดมินเจอตอบแบบนี้อาจเป็นสองเหตุผลอย่างแรกเลยพวกเขาตั้งใจจะแกล้งเรา วินาทีถ้าไม่มีเจตนาทำร้ายเพราะความรู้ทั่วไปไม่ดี ไม่เคยอยู่ในประเทศอาเซียนแต่ไม่รู้จักกัมพูชาอ๋อเป็นประมาณว่า ตามที่ผมเข้าใจนะคิดว่านักเรียนลาวคนที่ตอบว่าไม่รู้จักกัมพูชาเนี่ยนะมีอยู่สองอย่างคือแกล้งทำเป็นไม่รู้จักนะคะสองแล้วก็ เขาไม่เคยอยู่ในอาเซียนเขาจึงไม่รู้จักกัมพูชา นะนักเรียนลาวแต่ไม่ได้อยู่ในอาเซียนอาเซียน อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของเขมรที่เขามาตอบนะคะเรื่องที่ว่าทำไมคนลาวบอกว่าตอบแอดมินเพจนี้ว่าฉันไม่รู้จักหรอกว่ากัมพูชาอยู่ตรงไหน คนนี้บอกว่าการอยู่ใกล้และไม่รู้ความหมาย แสดงว่าเขา อะไรเนี่ยเขาจนในธรณีวิทยาหรือไม่บินออกไป ไม่มีอะไรต้องอายยุคนี้ไม่รู้จักเขมรเขาต้องละอายใจกับตัวเองโอ้ฉันคือว่าเป็นเจ้าอารยธรรมโลกอะทุกคนต้องรู้ แต่ว่าคุณผู้ชมคิดดูสิว่า ทำไมนักเรียนลาวคนนั้นถึงบอกว่าฉันไม่รู้จักนะ คุณป้าก็ มันก็มองได้สองแง่แหละค่ะแกล้งทำเป็นไม่รู้จักนะมันก็เหลือเชื่อที่ว่าจะไม่รู้จัก เขมรกัมพูชานะเพราะในเมื่ออยู่แค่ประเทศอยู่ติดกันขนาดนั้นหรืออาจเขาอาจจะไม่ชอบก็เลยพูดไปอย่างนั้นเนี่ยไม่อยากสนทนาพาทีด้วยอะไรเงี้ยนะ คนนี้บอกโอ้ยแล้วนักเรียนลาวที่อ่อนแอทางภูมิศาสตร์ล่ะภูมิศาสตร์ก็คืออ่อนทางธรณีวิทยาอะไรประมาณนี้นะเหมือนว่า แสดงว่าไม่เรียนรู้ทางภูมิศาสตร์เลยว่าอยู่ใกล้ประเทศไหน คนนี้บอกว่า นักเรียนลาวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาเซียนคืออะไรพวกเขาละอายใจในตัวเราใช่เขาไม่อยากคบค้าด้วยเขาเลยแกล้งไม่รู้จักเลยคนนี้ฉลาดนะรู้ด้วย แล้วนักเรียนลาวล่ะไม่รู้ว่าประเทศของตัวเองมีพรมแดนนักเรียนทุกคนไม่รู้ว่าอาเซียนมีประเทศอะไรบ้างเขารู้แต่เขาไม่จำเป็นต้องบอกว่ารู้ไงคะ คนนี้บอกว่าเจอแบบนี้บ่อยแต่ที่สงสัยคือทำไมคนพวกนี้ถึงไอ้นี่โง่จังทุกวันนี้ยังไม่มีความรู้เท่ากบความสามารถของพวกเขาในการเข้าใจภูมิศาสตร์โลกเข้าใจข้อมูลหรือความรู้สากลอยู่ในระดับที่จำกัดคือเจ็บช้ำมากพอเขาบอกว่าเขาไม่รู้จักประเทศตัวเองเนี่ยต้องไปด่าเขาว่าเขาโง่ต้องไปด้อยค่าเขาว่าเขาไม่รู้จัก หลักการภูมิศาสตร์อาเซียนอะไรอย่างนี้นะคือเจ็บไปแหละเจ็บใจมากนะทำไมเธอนะประเทศอยู่ติดกันทำไมถึงไม่รู้จักประเทศมหาอำนาจอย่างฉันเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคงจะแค้นจัดนะทั้งคุมแค้นทั้งเศร้าอ่ะ คนนี้บอกว่าโอ้ยอย่าไปคิดว่านักเรียนลาวจิตใจไม่ดีขนาดประเทศเพื่อนบ้านลาวยังไม่รู้เลยคุณผู้ชมนะคะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ว่า ประเทศที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนะคิดว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกินในเวทีโลกโลกจะต้องรู้จักฉันสปอตไลท์ทุกดวงในจักรวาลนี้ต้องฉายแสงมาที่ฉันพอฉันไม่เป็นที่รู้จักในระดับแค่อาเซียนหน่อยโอ้โหอาละวาดฟาดงวงฟาดงา คุณผู้ชมก็คอมเมนต์กับพูดคุยกับคุณป้าได้สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความบันเทิงนะคะสวัสดีค่ะ